นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ญาติโยม ในนามของเพจ บ้านอาหารไทย ที่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<coughs> มาทำบุญ ถวาย อาหารและบิณฑบาต แก่พระ
อิมานิมะยังภันเต
สงฆ์ วัดคฤหบดี
ภัตตานิ
วัดคฤหบดีมีพระสงฆ์จำนวน 20 รูป
สะปะริวารานิ
แต่ว่าวันนี้
ภิกขุสังฆัสสะ
โยมก็
โอโณชยามะ
ได้นิมนต์พระซึ่งเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ในวัด
สาธุโนภันเต
ซึ่งมีหลวงพ่อพระครูอนุกูล
ภิกขุสังโฆ
เป็นเจ้าอาวาสแต่วันนี้ท่านไม่ได้ลงมานะก็
อิมานิ
อาตมาเป็นตัวแทนกับ
ภัตตานิ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทั้งสองรูปก็มานั่งในที่นี้
สะปะริวารานิ
ใส่บาตร
ปะฏิคคัณหาตุ
ก็เข้าในหลักของธรรมะในทางพุทธศาสนา
อัมหากัง
ก็คือบุญกิริยาวัตถุ
ทีฆรัตตัง
บุญกิริยาวัตถุ 3 1 ทานามัย
หิตายะ สุขายะ
บุญสำเร็จ ด้วยการให้ทาน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
2 ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3 ภาวนามัย
ข้าพเจ้า
บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา
ขอน้อมถวาย
ซึ่ง
ภัตตาหาร
การถวาย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภัตตาหารหรือการถวายอาหารและบิณฑบาตนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ
แด่พระภิกษุสงฆ์
เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญข้อแรก
ขอพระภิกษุสงฆ์
ก็คือทานามัย
โปรดรับ
ซึ่งคำว่าทานเนี่ย
ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เวลา อยู่ในหลักธรรมะข้อไหน ก็มักจะเป็นข้อแรก
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะก็มักจะเป็นข้อแรก อย่างเช่น
เพื่อประโยชน์
หลักสังคหวัตถุ
เพื่อความสุข
4ก็มีทานการให้ปิยวาจาพูดจาอ่อนหวาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
อัตถจริยาประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สมานัตตตาอ่อนน้อมถ่อมตน
มีมารดาบิดา
ซึ่งเป็นหลักของ
ปู่ย่าตายาย
การสงเคราะห์ซึ่งกันและกันหรือว่าธรรมะเป็นยาเสน่ห์
ญาติสนิทมิตรสหาย
หรือธรรมะที่ทำให้เป็นที่รักของคนอื่น
เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ซึ่ง ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนานั้น
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
มีหลักอยู่ว่า
และทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
คนที่จะ ทำบุญเนี่ย หนึ่ง
สิ้นกาลนานเทอญ
ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเสียสละ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจคิดที่จะให้ เขาบอกว่าใจที่คิดจะให้ มีความสุขมากกว่าใจที่คิดจะรับ มือของคนให้ มักจะอยู่สูงกว่ามือของผู้รับ เพราะฉะนั้น คนที่มีจิตคิดจะให้เนี่ยคือคนที่มีจิตใจที่ เสียสละสูงส่งนะ เพราะฉะนั้น ข้อแรกที่โยมทำบุญการให้ทานหรือว่าถวายอาหารและบิณฑบาต การถวายอาหารและบิณฑบาตนั้นก็คือถวายตั้งแต่เช้าก็คือถวายพระตอนเช้าเป็นการเริ่มต้น เป็นการทำบุญข้อแรก ก็ถือว่าโยมนั้นทำถูกหลักแล้ว แต่เมื่อทำบุญ ให้ทานแล้วข้อที่สองก็คืออย่าลืมรักษาศีล ก็คือการ ชำระกายกับวาจาของเราให้สะอาด โดยการไม่ประพฤติล่วงละเมิดศีลห้า ซึ่งโยมก็คงจะ คิดว่านะทุกคนก็รู้ หรือว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจนะ ไม่จำเป็นจะต้องมารับศีลจากพระก็ได้ การรับศีลการสมาทานศีลสมาทานด้วยตัวเองก็ได้เพราะเรารู้อยู่ว่าศีลห้ามีอะไรบ้างมีข้อไหนบ้าง ซึ่งถ้าเรา กำหนดไว้ในใจเราก็จะพยายามละเว้นในนามคณะสงฆ์ซึ่งมีหลวงพ่อ พระอนุครูอนุกูลวีลาภรณ์เป็นเจ้าวาด แล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูปนะที่มาได้รับบุญในวันนี้ก็ ขออำนวยพรด้วยอำนาจของบุญบารมีของหลวงพ่อพุทธแท้คำ บุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในวัดคฤหบดีนี้ตลอดถึง โยมได้มาทำบุญ บุญบารมีที่โยมได้มาถวายทานในวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ขออำนวยพรให้โยมนั้นมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยเหตุและผลขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จและจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนาน
ภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา